ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ทั้งเว็บยานทิพย์แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของอาจารย์ซินแสเป็นหนึ่งเอื้ออาทรค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรากลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องค่ะ มีลูกศิษย์หลายคนมากมายนะคะ ทั้งส่งข้อความนะคะทั้งแชทเข้ามาทาง Facebook เพื่ออยากจะคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์คะทำไมเดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่ทำคลิปอีกแล้ว จริงๆต้องบอกแบบนี้ค่ะ ช่วงระยะหลังเนี่ยงานเยอะมากค่ะ เพราะว่าทั้งงานบรรยายแล้วก็งานสอนนะฮะเลยทำให้อาจารย์เนี่ยไม่มีโอกาสได้ทำคลิป จนมาวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันต้องทำคลิปแล้วนะ เพราะเนื่องจากลูกศิษย์เรียกร้องมา ดังนั้นนะฮะวันนี้ก็จะทำคลิปสิ่งดีๆเนี่ยมานำเสนอกับลูกศิษย์ทุกคนอีกแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นฮะเรื่องอื่นเรื่องไกลไม่ต้องไปไกลค่ะ เรื่องซิมไม่สวยแต่รวยมาก เห็นไหมฮะทำไมต้องเป็นซิมไม่สวยแต่รวยมากนะฮะตรงนี้มาไขข้อข้องใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะเนื่องจากศาสตร์ตัวเลขเองอย่างที่บอกว่าด้วยอาจารย์เองเนี่ยเราอยู่ในวงการสิ่งเหล่านี้มาในระดับหนึ่งนะฮะซึ่งก็ยาวนานนะคะ ถามว่าชำนาญไหมก็ไม่กล้าจะบอกว่าชำนาญฮะแต่ต้องบอกว่าเชี่ยวชาญดีกว่าจะมากจะน้อยอย่างไรก็ตามอาจารย์เชื่อว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะลองได้นะฮะในหลายๆเรื่องคราวนี้คำว่าซิมไม่สวยบอกแล้วฮะซิมไม่สวยค่ะแต่รวยมากเห็นไหมฮะก็จะเหมือนกับ หลายๆคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะที่หน้าตาไม่ดีแต่มีโอกาสดีๆในชีวิตถ้าพูดถึงหลักโงเห้งอะนะฮะบางคนโครงหน้าไม่ดีลักษณะโงเห้งไม่ดีแต่มีโอกาสดีๆในชีวิตเช่นคร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิง นั่นถามว่าในสิ่งที่ไม่ดีมันจะมีแฝงอะไรดีๆด้วยเช่นกันนะฮะดังนั้นเรื่องซิมไม่สวยแต่รวยมากเนี่ยอาจารย์นำมานะฮะใช้เฉพาะสำหรับธุรกิจที่ทำเรื่องค้าขายนะฮะการขายพ่อค้าแม่ขายต่างๆหรือเรียกง่ายๆเป็นซิมอาชีพนะฮะจะทำทุกๆอาชีพอะไรก็ตามอาจารย์เชื่อว่าในทุกอาชีพนะฮะในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้ที่มีอยู่หลีกหนีเรื่องงานขายไม่ได้แน่ทุกคนงงละสิคะว่าทำไมหลีกหนีไม่ได้เช่นบางคนบอกดิฉันเป็นนักบัญชี ทำไมฉันจะต้องขายวันหนึ่งถ้าเกิดคุณออกมาเปิดธุรกิจเกี่ยวกับที่ปรึกษาด้านบัญชีถามว่าคุณไม่ขายตัวเองเหรอคะเห็นนะถ้าเกิดบางคนดิฉันเป็น HR เป็น Human Resource นะฮะเป็นฝ่ายบุคคล พอวันหนึ่งที่คุณออกจากงานคุณก็ต้องออกมาทำ business ส่วนตัวคุณต้องมาทำธุรกิจในสิ่งที่คุณเป็นแล้วคุณต้องขายไหมคะเห็นไหมนี่คือคำถามอ่ะดังนั้นเนี่ยทุกสายอาชีพแม้กระทั่งคุณหมอนะฮะหมอพยาบาลอะไรก็ตามวันหนึ่งบั้นปลายชีวิตหรือวันหนึ่งที่คุณออกมาเปิด business เป็นของตัวเองออกมาเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองสิ่งเหล่านี้คุณจะต้องทำงานเรื่องการขายโดยเฉพาะดังนั้นวันนี้มีสิ่งดีๆค่ะในเรื่องของสิ่งไม่สวยแต่รวยมากนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะซิมนี้เนี่ยอาจารย์จะคำนวณจากความเป็นจริงนะคะ เราจะคำนวณจากหลักวันเดือนปีเกิด เราจะคำนวณจากในเรื่องของแนวทางต่างๆ แล้วมาผสมผสานกัน ดังนั้นใน1ซิมเองเนี่ยมันควรจะมีเบอร์เนี่ยที่มันมีพุทธคุณต่างๆ ตามโฉลกธาตุของปีนักษัตริย์ 12 นักษัตริย์นะคะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้อาจารย์ก็พยายามจะนำสิ่งนี้มา รวมพลังกันให้เป็นเบอร์ดีนะฮะจริงๆที่ผ่านมาถามว่าลูกศิษย์เยอะไหมที่ เข้ามาให้การตอบรับอาจารย์ต้องบอกว่าเยอะฮะเยอะขนาดไหนจริงๆก็ไม่อยากจะบอกว่า ให้ชมนะฮะจริงๆต้องบอกว่าเราเองเนี่ยเราใช้วิธีการในการคำนวณนะฮะรวมถึงได้ในหลายๆส่วนเนี่ยเราก็ได้ทำการจัดส่งนะคะในส่วนของซิมเนี่ยไปให้กับทางลูกศิษย์นะฮะก็มีเสียงตอบรับค่ะหลายๆคนบอกว่าอาจารย์คะแปลกตรงที่ว่าหลังจากเสียบซิมเนี่ย เราก็เอาเบอร์ซิมเนี่ยไปโปรโมทตามสื่อต่างๆมีคนโทรกลับเข้ามาเยอะนะฮะ เขาเอาซิมไปขายเรื่องที่ก็มีคนโทรกลับเข้ามานะฮะหรือมีความแตกต่างจริงๆต้องบอกแบบนี้ค่ะซิมของอาจารย์เองเราถูกปลุกเขาเรียกปลุกขึ้นมาเพื่อที่จะทำการในเรื่องของงานขายเรื่องการกำหมอกอาชีพดังนั้นเนี่ยซิมเนี่ยจะเป็นซิมที่ปลดแอกเขาเรียกปลดแอกความจำเจซ้ำซากแบบเดิมๆในชีวิตนะฮะถ้าเกิดคุณยังใช้เบอร์ในส่วนเดิมๆมานายาวนานเนี่ยไอ้ความ ไม่ปลดแอกหรือไอ้ความที่มันรู้สึกว่ามันตันแล้วเนี่ยมันมีส่วนเพราะเบอร์แต่ละเบอร์จะมี expire ในความเป็นพุทธคุณเนี่ยอยู่ในตัวนะฮะดังนั้นเนี่ยพอเบอร์วันหนึ่งที่หมดพลังมันก็จะทำงานค้าขายไปได้เรื่อยๆเหมือนกับการ rebrand renovate ขึ้นมาหรือ re อะไรก็ตามให้มันเกิดพลังชีวิตใหม่นั่นคือในรายการเรื่องของซิมไม่สวยแต่รวยมากนะคะและที่สำคัญค่ะ อาจารย์มีหลักเกณฑ์ของซิมค่ะซิมนี้หลังจากคุณซื้อไปแล้วเนี่ยข้อที่1นะฮะห้ามคุยเรื่องการส่วนตัวเด็ดขาดนะฮะซิมนี้จะต้องไว้สำหรับเรื่องของธุรกิจเท่านั้นนะคะ2ควรจะเมมเบอร์หรือบันทึกเบอร์ข้อมูลลูกค้าเนี่ยลงไปในซิมนี้เนื่องจากซิมนี้มีพุทธคุณถูกไหมฮะเมื่อไหร่ที่คุณบันทึกรายชื่อของฐานลูกค้าเนี่ยลงไป แบ่งหมวดแบ่งชื่อชัดเจนเนี่ยลูกค้าก็จะไม่ไปไหนเลยฮะลูกค้าก็จะนึกถึงคุณตลอดเวลาเนื่องจากคุณบันทึกเขาไว้ข้างในนะฮะหลังจากนั้น step ต่อไปหรือขั้นตอนต่อไปเนี่ยเวลาคุณมีโปรโมชั่นดีๆหรือคุณมีสิ่งดีๆนะคุณสามารถจะทำเป็นโปรโมชั่นขึ้นมาแล้วก็ message หรือ SMS เนี่ยไปถึงฐานลูกค้าที่คุณเมมเอาไว้นะฮะหลังจากนั้นการไหลเวียนของการเงินก็จะดีขึ้นลูกค้าก็จะเกิดกระแสการบอกต่อเห็นไหมฮะนี่คือเคล็ดลับดีๆที่อาจารย์มีฝากไว้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะอาจารย์ขออนุญาตฝากซิมไม่สวยแต่รวยมากไว้ด้วยนะคะต้องบอกว่าสวัสดีเฮงๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ